ตาเพิ่นตัดหญ้าเนาะพี่น้องตัดหญ้ามาหอบให้งัวใส่รถเข็นเนาะพี่น้อง เพิ่นเอารถเข็นมาเทียบ มาเทียบเอาหญ้า มื้อนี้ก็ครึ้มนะพี่น้องอากาศเย็น บ้านเฮาฝนตก เมื่อคืนก็ตก แต่ว่าบ่แห้งเนาะ เบิ่ง เอาล้อใส่ ซุกไปไว้ ให้งัวอยู่คอกเนาะพี่น้อง ตัดบ่โดนเพิ่นก็ ป่งขึ้นมา งามเนาะตา ปลูกใส่ต้น ม่วงเนาะพี่น้องเพิ่นจะมีต้นม่วง มองได้ว่างกับปลูกหญ้าใส่ แต่ก่อนจะเป็นหญ้าไว้หน้าเนาะพี่น้องหลายหลายหม้องนี้เพิ่นกลนออก เพิ่นกลนเพิ่นมาปลูกหญ้าหญ้าให้งัวเนาะ ถ้ามีหญ้าไว้หน้าปลูกหยังเพิ่นก็จะบ่งามเนาะเพิ่นจะหัดเพิ่นจะอั่น มีแต่หญ้าไว้หน้ามันจะบ่ขึ้นรากเพิ่นหลายเนาะเลยมาปลูกหญ้าให้งัว
นั่นเอาปุ๋ยใช้แล้วนะ น้องเขียวเร็วนะ
งาม ไป ตัดตัดมื้อก่อนมื้อวานนี่ก็ปงแล้วเนาะพี่น้องมาตัดอีก ปงไว้คัก นี่ก็เป็นบ้านสวนนะพี่น้องจะปลูกบ้านเป็นบ้านสวน เพิ่นกำลังมาปูพื้นเนาะ ก็ยังบ่ทันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ยายแดงก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ